สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในหัวข้อการวัดความยาวที่หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนเรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือวัดความยาวกันก่อนค่ะ เครื่องมือชิ้นแรกนะคะก็คือไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัดจะใช้วัดความยาวของสิ่งของที่มีความยาวไม่มากเท่าไหร่นะคะ เช่น วัดความยาวของดินสอค่ะ หรือจะเป็นวัดความยาวของปากกา หรือจะเป็นวัดความยาวของซองจดหมาย หรือแม้กระทั่ง วัดความยาวของหนังสือเรียนนะคะ เครื่องมือต่อไป คือสายวัดนั่นเองค่ะ สายวัดจะใช้วัดสิ่งของที่มีลักษณะโค้งนะคะ เช่น วัดความยาวรอบรูปของแก้วน้ำนะคะ หรือจะเป็นวัดความยาวของรอบเอว รอบอก หรือแม้กระทั่งความยาวของรอบศีรษะเรานั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นไม้เมตรนะคะ ไม้เมตรจะใช้วัดความยาวของสิ่งของที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาค่ะ เช่น โต๊ะเรียน ความยาวของกระดานดำ ความสูงของประตู เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ เครื่องมือต่อไปคือตลับเมตรนะคะ ตลับเมตรจะใช้วัดสิ่งของที่มีขนาดใหญ่เช่นเดียวกับไม้เมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะลองมาวัดความยาวของปากกาดู โดยใช้เครื่องมือวัดความยาวนั่นก็คือไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ ปากกานี้มีความยาวเท่าไหร่นะคะ เราจะทำการสังเกตไม้บรรทัดนี้ก่อนค่ะ ว่าไม้บรรทัดของเรานะคะ มีจุดเริ่มต้นที่เลข 0 นะคะ และแบ่งออกเป็นช่องช่องช่อง ซึ่งแต่ละช่องจะมีความกว้างเท่ากันนะคะ ซึ่ง 1 ช่องก็จะมีความกว้าง 1 เซนติเมตรนะคะ หน่วยคือเซนติเมตร เราจะใช้อักษรย่อว่า ซม.จุดนั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะทำการวัดความยาวของปากกาทำได้อย่างไรนะคะ เราจะเริ่มที่เลข 0 ค่ะ โดยให้ปลายด้านหนึ่ง ตรงกับเลข0นะคะ จากนั้นนับไปทีละช่องค่ะ 1 2 3 4 5 6 และก็ 7 จนสุดปลายของสิ่งของอีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะได้ว่าปากกายาว 7 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะทำการวัด ดินสอและลิปสติกค่ะ ด้วยเราก็ทำเช่นเดิมนะคะ เริ่มนับจากเลข 0 และนับไปทีละช่องจนถึงปลายอีกด้านหนึ่งของสิ่งของค่ะ เริ่มที่ดินสอนะคะ ดินสออยู่ด้านบนนะลูก ดูด้านบนนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ จนสุดปลายด้านหนึ่งของดินสอแล้ว เรานับได้ 10 แสดงว่าดินสอนี้ยาว 10 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปมาวัดความยาวของลิปสติกกันค่ะ เริ่มที่ 0 นะคะ เริ่มนับ 1 2 3 4 5 เรานับได้ 5 ดังนั้นลิปสติกเรามีความยาว 5 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไป คุณครูจะ ทำการวัดความยาวของดินสอด้ามนี้นะคะ ว่าดินสอด้านนี้ยาวเท่าไหร่นะคะทำได้ยังไง นักเรียนก็เริ่มนับที่เลข 3 ค่ะ จุดเริ่มต้นของดินสอนี้อยู่ที่เลข 3 นะคะ นักเรียนเราก็นับไปทีละช่องเหมือนเดิมค่ะ แต่เราไม่นับ 3 แล้วก็ 4 นะคะ เราก็จะนับ 0 แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ จนถึงปลายอีกด้านหนึ่ง ซึ่งเรานับได้ 8 ช่อง แสดงว่าดินสอของเรายาว 8 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ แต่ครูปายมีอีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการหาความยาวของสิ่งของ ทำได้ด้วย นำปลายด้านหนึ่งลบด้วยปลายอีกด้านหนึ่งของสิ่งของค่ะ อย่างรูปภาพรูปนี้นะคะ ความยาวของดินสอปลายด้านหนึ่งยาวเท่ากับ 11 ปลายอีกด้านหนึ่งก็คือ 3 ให้นำ 11 ลบกับ 3 นะคะ 11 ลบ 3 เท่ากับ 8 ซึ่งความยาวของดินสอ ด้ามนี้ก็จะเท่ากับ 8 เท่ากับที่เรานับทีละช่องเลยนะคะ นักเรียนเพื่อความรวดเร็ว เราจะทำการนำปลายด้านหนึ่ง ลบปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อหาความยาวของสิ่งของนั้นๆนะคะ ต่อไปมาหาความยาวของไม้กวาดกันค่ะ ว่าไม้กวาดยาวกี่เซนติเมตร ทำได้ยังไงคะ ทำได้ด้วยนำปลายข้างหนึ่งลบกับปลายอีกข้างหนึ่งค่ะ ของสิ่งของปลายด้านหนึ่งยาวเท่ากับ 10 อีกข้างหนึ่งยาวเท่ากับ 90 นะคะนำ 90 ลบกับ 10 ค่ะ เท่ากับ 80 นะคะ ไม้กวาดเรายาว 80 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อ เราจะมาวัดความยาวของไม้พายกันค่ะ ว่าไม้พายนี้ยาวเท่าไหร่นะคะ ด้วยเราจะนำปลายข้างหนึ่งลบด้วยปลายอีกข้างหนึ่งค่ะ เพื่อหาความยาว ซึ่งจากรูปนะคะ ปลายข้างหนึ่งคือ 100 และปลายอีกข้างหนึ่งก็คือ 20 นะคะนำ 100 ลบกับ 20 ค่ะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 80 นั่นเองค่ะ ดังนั้นไม้พายยาว 80 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปไม้คทายาวเท่าไหร่นะคะ หาคำตอบได้ด้วยนำปลายข้างหนึ่งลบกับปลายอีกข้างหนึ่งค่ะ ปลายข้างหนึ่งคือ 100 ปลายอีกข้างหนึ่งก็คือ 10 นั่นเองนะคะนำ 100 ลบ 10 จะเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 90 นั่นเองค่ะ ดังนั้นไม้คทายาว 90 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไป ขวดน้ำสูงเท่าไหร่ นักเรียนจะสังเกตได้นะคะว่าเมื่อกี้สิ่งของที่เราวัด เราจะใช้เป็นความยาว แต่โจทย์ข้อนี้ทำไมเราวัดเป็นความสูงนะคะ ซึ่งต่างกันนิดเดียวค่ะ ถ้าเราวัดสิ่งของในแนวนอน เราจะเรียกว่าความยาว แต่ถ้าเราวัดสิ่งของในแนวตั้ง เราจะเรียกว่าความสูงนั่นเองค่ะ ขวดน้ำสูงเท่าไหร่นะคะ เราสามารถหาได้ด้วยนำปลายข้างหนึ่งลบกับปลายอีกข้างหนึ่งค่ะ ปลายข้างหนึ่งคือ 9 ปลายอีกข้างหนึ่งก็คือ 2 นะคะนำ 9 ลบกับ 2 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 7 นั่นเองนะคะ ดังนั้นขวดน้ำสูง 7 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไป กล่องนมสูงเท่าไหร่นะคะ ทำได้ด้วยนำปลายข้างหนึ่งลบกับปลายอีกข้างหนึ่งค่ะ ปลายข้างหนึ่งเท่ากับ 21 ปลายอีกข้างหนึ่งเท่ากับ 9 นะคะนำ 21 ลบกับ 9 ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 12 นั่นเองนะคะ ดังนั้นกล่องนมสูง 12 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าการวัดความยาวที่หน่วยเป็นเซนติเมตรทำได้ด้วยนำสิ่งของนั้นนะคะ ไปวางทาบกับเครื่องมือวัด ซึ่งเครื่องมือวัดของเรามีอยู่กี่ชนิดคะ มีอยู่ 4 ชนิดนั่นเองนะคะ ได้แก่ไม้บรรทัด สายวัด ตลับเมตร และก็ ไม้เมตรนั่นเองค่ะ ด้วยนำปลายด้านหนึ่งลบกับปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ จะได้เป็นความยาวของสิ่งของนั้นๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ